สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
หวังตงนั้นสูงขึ้น และตอนนี้ก็เกือบจะสูงกว่าเขาแล้ว รูปร่างของเขาเพรียวและยืดตรงขึ้น ผมสีน้ำเงินม่วงของเขานั้นปลิวไสวอยู่ด้านหลัง ใบหน้าของเขาก็ดูอ่อนโยนขึ้น ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขานั้นสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าสวย และมันก็ให้ความรู้สึกราวกับว่าเขานั้นคล้ายกับหญิงสาวที่เต้นรำในฝนแห่งแสงมากกว่านี้ ฮัวอีเฮาก็อาจจะคิดว่าหวังตงนั้นเป็นผู้หญิง ถ้าหากเขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับหวังตงมากสักหน่อย ฮัวอีเฮากางแขนออก และทั้งสองก็กอดกัน พลังวิญญาณของพวกเขาพุ่งทะยานเข้าสู่ร่างกายของกันและกันในทันที และพลังเฮาตงก็ไหลเวียนอยู่จุดนี้เช่นกัน มีรัศมีสีขาวที่ชัดเจนล้อมรอบฮัวอีเฮาและหวังตงอยู่ตรงกลาง สิ่งนี้นำไปสู่การก่อตัวของวังวน คลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงของพวกเขาพุ่งออกมา ในขณะที่พวกเขาระเบิดขึ้น ซึ่งทำให้ทั้งคู่รู้สึกราวกับว่าพวกเขาเต็มไปด้วยพลัง เขาแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นความคิดเดียวกับที่เกิดขึ้นในใจของฮัวอีเฮาและหวังตง แต่พวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเพียงอย่างเดียว ความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับการเพิ่มขึ้นของพลังวิญญาณ มันสำคัญกว่าที่พวกเขาจะสามารถรู้สึกถึงความรอบด้านซึ่งกันและกัน ที่ไม่เคยมีมาก่อน ราวกับว่าพลังทั้งหมดของพวกเขาถูกหลอมรวมอย่างสมบูรณ์แบบ ระดับพลังวิญญาณของพวกเขาดูเหมือนจะไม่สามารถยับยั้งความสามารถที่แท้จริงของพวกเขาได้อีกต่อไป หวังตงคลายแขนของเขาและถามฮัวอีเฮา เจ้าพบเส้นทางของเจ้าแล้วหรือยัง ฮัวอีเฮายิ้มและถามเขากลับ แล้วเจ้าล่ะ หวังตงกล่าวอย่างภาคภูมิใจ แน่นอนข้าเจอ ข้าเก่งมาก แน่นอนว่าต้องหาเจออยู่แล้ว ฮัวอีเฮาหัวเราะ งั้นข้าก็ต้องเจอมันอยู่แล้ว ในเมื่อเจ้ามีความสามารถ และข้าก็เหนือกว่าเจ้า งั้นข้าต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์แน่ๆ หวังตงแค่นเสียงและพูดว่า เจ้าดีกว่าข้าในเรื่องไหนล่ะ ฮัวอีเฮาหัวเราะและเปรียบเทียบกล้ามเนื้อแขนของพวกเขา เขาพูดว่า อย่างน้อยข้าก็แข็งแรงกว่าเจ้า ร่างกายของเจ้าอ่อนแอมาก แม้จะกอดได้ดี แต่ก็ขาดความเป็นสุภาพบุรุษไป หวังตงหน้าแดง ข้าไม่อยากยุ่งกับเจ้า บอกข้ามาว่าเจ้าเดินไปทางไหน ฮัวอีเฮา ข้าพบแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ เสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นในหูทั้งสอง พูดออกมา ผู้อาวุโสมู่หรือ พวกเขาทั้งสองมองหน้ากันอย่างตกตะลึง พวกเขาไม่คิดว่าผู้อาวุโสมู่จะรอพวกเขาอยู่ พวกเขาเดินออกจากอุโมงค์อย่างรวดเร็ว และเห็นผู้อาวุโสคนหนึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้เอนหลัง ตรงกลางห้องโถง ผู้อาวุโสมู่ ทั้งสองโค้งคำนับด้วยความเคารพ ผู้อาวุโสมู่มองไปที่ฮั่วอี้เฮา ก่อนที่จะมองไปที่หวังตง เขาเผยเสียงหัวเราะที่ปลอบโยน ดูเหมือนว่าพวกเจ้าทั้งสองคนจะค้นพบเส้นทางของตัวเองแล้ว หวังตงรู้สึกประหลาดใจเมื่อเขาถาม เช่นกันหรือ เสี่ยวเซียวนางพบด้วยหรือ
ผู้อาวุโสมู่พยักหน้า นางออกมาเร็วกว่าพวกเจ้าสองคน บอกข้ามาสิ เส้นทางของเจ้าคืออะไร ผู้อาวุโสมู่พูดขึ้นทันทีว่า ทำไมเจ้าทั้งคู่ไม่เขียนเส้นทางของเจ้า บนมือของข้าพร้อมกันล่ะ ขณะที่เขาพูด เขายิ้มขณะยื่นมือทั้งสองออกไป มือของผู้อาวุโสมู่อ่อนเยาว์มาก ไม่เหมือนกับใบหน้าของเขา ฝ่ามือของเขาเรียวยาว และผิวของเขาก็ใสราวกับหยก แสงระยิบระยับส่องประกายแวววาวเล็กน้อย แต่มันแตกต่างจากผิวมันวาวของหวังตง มันให้ความรู้สึกเรียบง่าย บนฝ่ามือของเขา หัวอีเฮาและหวังตงจ้องมองกันและกัน พวกเขาทำตัวดีมาก และมาที่ด้านหน้าของผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสมู่ยิ้มและพูดว่า เจ้าเริ่มได้เลย พวกเขายกมือขึ้นและยื่นนิ้วชี้ออกไป ในเวลาเดียวกัน พวกเขาเขียนเส้นทางที่เป็นของพวกเขาไว้บนฝ่ามือของเขา เหล่านี้เป็นเส้นทางที่พวกเขาจะเดินไปตลอดชีวิต รอยยิ้มของผู้อาวุโสมู่กว้างขึ้น เขากำมือเป็นหมัดทั้งสอง เมื่อทั้งคู่หยุดลง พวกเจ้าสองคนได้พบเส้นทางที่เป็นของตัวเองแล้ว ดีมาก ข้ารู้สึกสบายใจมาก ขณะกล่าว เขายกมือขึ้น และทั้งคู่ก็ประสานกัน มือของเขาหันไปทางหัวอีเฮาและหวังตง มีคำสองคำปรากฏอยู่บนฝ่ามือทั้งสองของเขา และพวกมันก็ส่องแสงสีทองอ่อนๆ สำนักถัง หัวอีเฮาและหวังตงอุทานออกมาพร้อมกัน พวกเขาตกใจเมื่อมองหน้ากันและกัน พวกเขาตกตะลึงไปชั่วขณะ นี่มันความเข้ากันได้หรือ มันไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้คำว่าเคมี เส้นทางที่พวกเขาเลือกนั้น เหมือนกันทุกประการ ผู้อาวุโสมู่ยิ้มและพูดว่า หวังตง บอกข้าก่อนว่าทำไมเจ้าถึงเลือกเส้นทางนี้ มันมีความหมายอะไรกับเจ้า
หวังตงตอบกลับ ที่จริงแล้วข้าก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ วิญญาณยุทธทั้งสองของข้านั้น เป็นประเภทโจมตี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิธีของข้านั้น น่าจะเป็นวิธีโจมตี แต่ในระหว่างการทำสมาธินั้น คำว่าสำนักถังก็ผุดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ข้ายังตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งของข้านั้น เกี่ยวข้องกับความสามารถที่แตกต่างกันของสำนักถัง นอกเหนือจากการไม่มีความชำนาญในอาวุธลับแล้ว วิชาของสำนักถังที่เหลือนั้น สอดคล้องกับทักษะของข้า พวกมันรวมไปถึง ควบคุมกระชาชกมังกร เนตรปีศาจสีม่วง หัดหยกเล่นลับ วิชาจิตวิญญาณปั่นป่วน และอื่นๆ ทั้งคู่คือ เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง และคอนเฮาเทียน ผู้อาวุโสมู่พยักหน้าและกล่าวว่า ดีมาก หัวอีเฮา แล้วเจ้าล่ะ หัวอีเฮามองไปที่หวังตงและกล่าวว่า สถานการณ์ของข้าซับซ้อนกว่าของหวังตง แต่ข้าคิดว่าสำนักถังเหมาะกับข้ามากกว่า ข้ามีวิญญาณยุทธคู่ สิ่งหนึ่งเป็นประเภทควบคุม และอีกสิ่งหนึ่งเป็นประเภทโจมตี แม้ว่าข้าจะสามารถใช้ทั้งสองได้พร้อมกัน แต่มันก็มีผลลัพธ์ที่ปลดปล่อยออกมาเอง ซึ่งมันมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการฝึกฝนในอนาคตของข้า ที่จะต้องรวมวิญญาณยุทธทั้งสองของข้าให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ในขณะเดียวกัน ข้าก็ไม่ได้เป็นแค่วิญญาจารย์ แต่ยังเป็นวิศวกรวิญญาณด้วย ถ้าข้าฝึกฝนวิญญาณยุทธของตัวเอง ข้าก็จะเป็นวิญญาจารย์บริสุทธิ์ แต่ข้าไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ข้าไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้กับอาวุธวิญญาณของข้า นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าคิดถึงสำนักถัง นี่คือทั้งหมดที่เรียนรู้จากเคล็ดลับวิชา ทั้งหกของสำนักถัง เนตรปีศาจสีม่วง หัตถ์หยกลึกลับ ควบคุมกระฉาชกมังกร เคลื่อนไหวดังเงาพราย แถมยังเรียนรู้ อาวุธลับร้อยพราก และวิชากำลังภายในเฉวียนเทียน ในบรรดาทั้งหกวิชานี้ ข้าเชี่ยวชาญกำลังภายในเฉวียนเทียน และเนตรปีศาจสีม่วงมากกว่า เพราะข้ายังพอมีประสบการณ์กับอีกสี่วิชาเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อข้านึกถึงสำนักถัง ข้าก็พบว่าความสามารถทั้งหมดของข้านั้น เกี่ยวข้องกับสำนักถัง เนตรวิญญาณของข้านั้นเชื่อมต่อกับ เนตรปีศาจสีม่วงเป็นอย่างมาก ข้าสามารถที่จะมีความสามารถประเภทจิตวิญญาณจู่โจม ได้เพราะเนตรปีศาจสีม่วง ความสำเร็จของเนตรวิญญาณของข้า ในด้านการควบคุมจิตวิญญาณสามารถช่วยให้ข้า สามารถใช้เทคนิคลับหลายอย่างของสำนักถังได้ ซึ่งรวมไปถึงอาวุธลับของสำนักถัง และไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ทักษะประเภทน้ำแข็งนั้น สามารถที่จะใช้ร่วมกับกระชาชกมังกร และเคลื่อนไหวดังเงาพลายของสำนักถัง อย่างที่หวังตงพูดไว้ มันจะเพิ่มความสามารถ ตอนที่ข้าเรียนรู้อาวุธลับครั้งแรกในสำนักถัง ศิษย์พี่ใหญ่บอกข้าว่า วิธีเดียวที่จะสร้างความรุ่งโรจน์ของสำนักได้อีกครั้งคือ การรวมอาวุธวิญญาณและอาวุธลับเข้าด้วยกัน ข้ามีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะเชื่อว่าสิ่งนี้จะได้ผล นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเส้นทางในอนาคตของข้า จึงต้องรวมเทคนิคลับของสำนักถังกับความสามารถของข้าเอง นี่คือทางเลือกของข้า ผู้อาวุโสมู่พยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วอี้เฮา ดีมาก พวกเจ้าทั้งสองคนเลือกได้ดี เทคนิคลับของสำนักถังครั้งหนึ่ง เคยประสบความสำเร็จภายใต้การนำของถังซาน ผู้ก่อตั้งสำนักถัง ถังซานสามารถช่วยโลกของวิญญาจารย์ โดยใช้เทคนิคลับอันยิ่งใหญ่ทั้งหกของสำนักถัง และฝ่าด่านคอขวดได้สำเร็จ ความเสื่อมถอยของสำนักถัง ไม่ได้เท่ากับการล่มสลายของเทคนิคลับของสำนักถัง เพียงแต่ว่าไม่มีใครที่เหมาะสมที่สามารถเชี่ยวชาญเทคนิคลับของสำนักถังได้ พวกเจ้าทั้งคู่ต่างก็มีพรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเดินบนเส้นทางนี้ต่อไป และทำให้ดีที่สุด ผู้อาวุโสมู่หันข้อมือไปรอบๆ และบางอย่างก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือทั้งสองของเขา ด้านหนึ่งของฮัวอีเฮาก็คือกระดูกแขนซ้ายของแมงป่องหยกน้ำแข็ง ที่เขาเคยเห็นในการประมูลอันดับต้นๆ ในสนามประมูลแสงดาว หมอกหนาทึบทำให้อุณหภูมิในห้องโถงลดลงอย่างรวดเร็ว ในมืออีกข้างของผู้อาวุโสมู่มีกระดูกแขนขวาอยู่หนึ่งชิ้น กระดูกแขนนี้เป็นสีทองอาราม และรัศมีที่เปล่งออกมาก็มีกลิ่นอายที่เข้มข้น อี่เฮา กระดูกแขนซ้ายนี้ข้าวิเคราะห์มาแล้ว กระดูกวิญญาณที่มาจากสัตว์วิญญาณที่มีอายุอย่างน้อยหนึ่งหมื่นปี แม้ว่าการดูดซับกระดูกวิญญาณจะไม่มากเท่ากับปฏิกิริยาของวงแหวนวิญญาณ แต่กลิ่นอายเย็นเยือกขั้นสุดยอด ที่บรรจุอยู่ภายในกระดูกวิญญาณนี้ มีอานุภาพมาก ข้าเชื่อว่าคำพูดที่เกี่ยวกับทักษะน้ำแข็งระเบิดนั้น เป็นความจริง เจ้าเข้าใจไหม ดวงตาของฮั่วอี้เฮาเป็นประกาย และเขาพยักหน้าอย่างหนักแน่น ผู้อาวุโสมู่ยิ้ม และส่งกระดูกแขนซ้ายแมงป่องหยกน้ำแข็งให้กับเขา เขาพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถหลอมรวมมันที่นี่ได้ หวางตง กระดูกแขนขวานี้เรียกว่า มารแห่งแสง ข้าได้รับมันมาตอนที่ข้ายังเด็ก แต่มันน่าเสียดายที่ข้ามีกระดูกวิญญาณหกชิ้นแล้ว มิฉะนั้นเจ้าคงไม่มีโชคกับมัน เพราะมันถูกทำลายด้วยสัตว์วิญญาณประเภทธาตุที่หายากมาก การปรากฏตัวที่แข็งแกร่งนี้ สามารถเกิดขึ้นได้ในสถานที่ที่มีธาตุแสงอยู่มากมาย ข้าไม่แน่ใจว่า มารแห่งแสง มีทักษะวิญญาณอะไรอยู่ และข้าบอกได้แค่ว่า เมื่อรวมกับเจ้าแล้ว ข้ามั่นใจว่ามันมีทักษะวิญญาณที่ทรงพลัง นอกจากนี้ยังมีผลในการยับยั้งพลังมืด และพลังชั่วร้ายทั้งหมด ข้าเชื่อว่าวิญญาจารย์ชั่วร้าย จะต้องกลัวเมื่อเห็นมัน เมื่อกระดูกวิญญาณถูกจับคู่ จะเป็นการดีที่สุดที่จะจับคู่กระดูกวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับกระดูกวิญญาณที่มีอยู่ก่อน ในเมื่อเจ้ามีกระดูกแขนซ้ายแสงทองอยู่แล้ว การมาของมารแห่งแสงนี้ จะช่วยเพิ่มทักษะวิญญาณทั้งหมดของเจ้าได้มาก เจ้าสามารถหลอมรวมมันที่นี่ ข้าจะปกป้องพวกเจ้าทั้งคู่เอง หัวอีเฮาและหวังตงเองก็ประหลาดใจเช่นกัน โดยเฉพาะหัวอีเฮา หลังจากที่ผู้อาวุโสมู่ได้เผยจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง เขาก็ยังคงกังวล แม้ว่าเขาจะนั่งสมาธิแล้ว แต่ผู้อาวุโสมู่ได้ส่งมอบกระดูกวิญญาณแขนซ้าย ของแมงป่องหยกน้ำแข็งให้กับเขาแล้ว ซึ่งทำให้เขามั่นใจมากขึ้น และทำให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่ผู้อาวุโสมู่พูดนั้น เป็นความจริง ว่าโรงเรียนไม่ได้ใส่ใจเรื่องต้นกำเนิดวิญญาณยุทธที่สองของเขาเลย ทั้งคู่ได้รับกระดูกวิญญาณของตนเอง และนั่งขัดสมาธิบนพื้นทั้งสองด้านของผู้อาวุโสมู่ หวังตงลูบไล้บนพื้นผิวของมารแห่งแสงอย่างนุ่มนวล ในเวลาเดียวกัน แขนซ้ายของเขาก็สว่างขึ้นด้วยเปลวไฟสีทองที่รุนแรง แสงสีทองได้ซึมซับลงไปในกระดูกมารแห่งแสงอย่างช้าๆ และทำให้กระดูกแขนขวาของเขาสว่างขึ้นด้วยแสงเดียวกัน รัศมีที่รุนแรงทำให้ร่างกายของหวังตงโปร่งใสอีกครั้ง ปีกของเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง ได้กระพือด้านหลังของเขา ก่อนที่จะแผ่ออกไปปกคลุมร่างกายของเขาทั้งหมด รัศมีสีทองอันสดใส เริ่มแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขา กระดูกวิญญาณที่ผู้อาวุโสมู่มอบให้เขา เป็นสมบัติของโรงเรียน และไม่ใช่รางวัลจากการแข่งขัน เนื่องจากกระดูกวิญญาณถูกเลือกโดยผู้อาวุโสมู่ มันจึงรับประกันได้ว่าใช้งานกันได้ดี ท่ามกลางคลื่นรัศมีแสงแห่งมารเริ่มหลอมรวมกับแขนขวาของหวางตง หวางตงรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แขนขวาของเขา และไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ เป็นเรื่องง่ายสำหรับหวางตงที่จะดูดซับม่านแห่งแสงนี้ ด้วยแสงสีทองที่อยู่ตรงหน้าเขา เพราะเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสง เคยถูกอาบด้วยรัศมีแห่งแสงของต้นไม้ทองคำ แต่เขาก็ยังด้อยกว่าฮั่วอี้เฮาในแง่ของความเข้ากันได้ ฮั่วอี้เฮารู้สึกถึงความใกล้ชิด ที่ไม่อาจอธิบายได้ ซึ่งมาจากกระดูกแขนซ้ายของแมงป่องหยกน้ำแข็ง เมื่อมันมาอยู่ในมือของเขา หากกระดูกวิญญาณนี้ปรากฏขึ้นต่อหน้าของวิญญาจารย์คนอื่น พวกเขาจะได้รับผลกระทบ จากความหนาวเย็นสุดขั้วที่กระดูกวิญญาณปล่อยออกมา แม้แต่ผู้อาวุโสมูก็ยังต้องใช้พลังแสงของตัวเองเพื่อสยบมัน แต่ฮั่วอี้เฮารู้สึกเพียงความใกล้ชิดสำหรับเขาแล้ว ไม่มีความรู้สึกเย็นชาที่จะพูดถึง แสงสีเขียวหยกส่องสว่างไปทั่วหน้าอก และหลังของฮั่วอี้เฮา โครงกระดูกของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็ดูเหมือนจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ด้วยกระดูกแขนซ้าย รัศมีของผู้ปกครองที่เป็นสมาชิก ของแมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็ค่อยๆเปล่งออกมา ในขณะเดียวกันกระดูกแขนซ้าย ในมือของฮั่วอี้เฮาก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมา มันสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่จะกระโจนขึ้นเหมือนกับเด็ก ที่ได้เห็นแม่ของตัวเอง แสงสีขาวก็พุ่งออกมา ก่อนที่จะเจาะทะลุแขนซ้ายของฮั่วอี้เฮา ฮั่วอี้เฮารู้สึกหนาวสั่นในเวลานี้ กระแสอากาศที่ไหลเยือกผ่านแขนซ้ายของเขา ทะลุไหล่ของเขาไปจนถึงหน้าอก และกระดูกไหปลาร้า แสงสีเขียวหยกเข้มข้นส่องออกมาจากร่างกายของเขา พลังที่ผนึกอยู่ภายในโครงกระดูกของแมงป่องหยกน้ำแข็งนั้นถูกกระตุ้น และเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วไปถึงกระดูกแขนซ้ายของฮั่วอี้เฮาก็ถูกย้อมไปด้วยสีเขียวหยก คลื่นพลังจิตวิญญาณอันรุนแรง ได้ผวยพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกได้ เมื่อได้ผสานกับโครงกระดูกปรากฏขึ้นอีกครั้ง น้ำแข็งขั้นสูงสุด และความร้อนสลับกันไปมา โชคดีที่ครั้งนี้มันอยู่ที่แขนซ้ายของเขา ฮั่วอี้เฮาหัวเราะอย่างขมขื่นในใจ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องอดทน ในความเป็นจริงไม่ใช่ว่า จักรพรรดินีน้ำแข็งต้องการฝึกฝนเขา แต่เป็นเพราะโครงกระดูกของแมงป่องหยกน้ำแข็งกำลังปรับเปลี่ยนกระดูกแขนซ้ายของแมงป่องหยกน้ำแข็ง ไม่ว่าแมงป่องหยกน้ำแข็งตัวนี้จะแข็งแกร่งเพียงใด การฝึกฝนของมันก็มีอายุเพียงหมื่นปี หรือมากกว่านั้น ในขณะที่จักรพรรดินีน้ำแข็ง ฝึกฝนมานานกว่าแสนปี
โครงกระดูกนั้นเป็นแกนหลักของร่างกาย และกระดูกสันหลังนั้นสำคัญที่สุด ในกระดูกวิญญาณทั้งหก กระดูกวิญญาณที่เหลือเชื่อมต่อกับมัน หากเป็นกระดูกวิญญาณอื่น จักรพรรดินีน้ำแข็งคงไม่รำคาญ แต่นี่เป็นกระดูกแขนซ้ายแมงป่องหยกน้ำแข็ง ซึ่งมาจากแหล่งเดียวกับนาง ดังนั้นการปรับแต่งจึงราบรื่นมาก กุญแจสำคัญอยู่ที่ความคุ้นเคย พลังอันยิ่งใหญ่ที่ผนึกอยู่ภายในกระดูกของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง เริ่มไหลทะลักออกมาจากกระดูก แขนซ้ายของฮั่วอี้เฮา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายใดๆ แต่ความเจ็บปวดที่เขารู้สึก ก็กลับมาอีกครั้ง ณ โรงเรียนซือไหลเคอร์ ลานด้านนอก ชั้นปีที่สอง ห้องหนึ่ง ทำไมทุกคนถึงเงียบ พวกเจ้าทุกคนเป็นใบ้ไปแล้วหรือ โจวี่กระแทกโต๊ะอย่างกระทันหัน และเผยให้เห็นท่าทางโกรธจัด นักเรียนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของนาง เงียบด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้าพูด ในขณะที่วิธีการสอนของโจอี้นั้น เรียบง่ายและหยาบคายมาก แต่ก็เหมาะสมมากถ้านาง ต้องการข่มขู่เยาวชนที่มีความสามารถเหล่านี้ ในปีที่ผ่านมานักเรียนจากห้องหนึ่ง ได้รักษาความสนิทสนมที่ดี และประสบความสำเร็จอย่างมาก ภายใต้การดูแลของนาง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาเชื่อฟังนาง ไม่มีใครกล้าที่จะท้าทายโจอี้ และทุกคนก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้สำเร็จตามที่นางมอบหมายให้กับพวกเขา ในขณะที่โจอี้ได้ไล่ออกหลายคน ในปีการศึกษาแรก แต่ก็ยังไม่มีนักเรียนคนใดที่ถูกไล่ออก ในปีการศึกษาที่สอง นางจะตำหนิพวกเขามากที่สุด หากพวกเขาทำผิดพลาด หรือแม้แต่ให้พวกเขาถูกเตะสองครั้ง พวกเขาจะมีแรงจูงใจที่จะฝึกฝนให้หนักขึ้นด้วยวิธีนี้ อย่างไรก็ตาม บรรยากาศในห้องเรียนตอนนี้ตึงเครียดมาก นักเรียนทุกคนก้มหน้าลง โจอี้สำรวจทุกคนก่อนที่นางจะเพ่งความสนใจ ไปที่โจซือเฉิน โจซือเฉิน ลุกขึ้นยืน โจซือเฉินคร่ำครวญในใจและรู้ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีไปได้ ถ้าเขารู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เขาคงไม่มาเป็นผู้ดูแลห้อง หลังจากที่หัวอีเฮาและหวังตงจากไป โจซือเฉินกัดฟัน ยืนขึ้นและตอบว่า อาจารย์โจ เจ้าไม่ได้กินข้าวหรือ โจอี้โกรธ เจ้าดูไม่มีความกล้าเลย เจ้าเป็นลูกผู้ชายนะ ยืดหน้าอกของเจ้าซะ ข้า
โจซือเฉินรับคำพูดของนาง และยืดอกของเขา บอกข้าหน่อย โจอี้กล่าวอย่างเฉยเมย ในฐานะหัวหน้าห้อง เจ้าจะทำอย่างไรกับการแข่งขันที่แนะนำโดยห้องเรียนที่สอง ริมฝีปากของโจซือเฉินขยับเล็กน้อย และเขาก็ตะโกนในใจว่า สู้เลย ข้าจะไป เขาตอบเสียงดัง ดวงตาของโจอี้เป็นประกาย ดีมาก นี่คือสิ่งที่นักเรียนของข้าควรจะเป็น ถ้าพวกเจ้าแพ้แล้วยังไงล่ะ ข้าไม่คาดหวังว่าเจ้าจะชนะ แต่เราต้องมีรัศมี ในฐานะหัวหน้าห้อง ข้าจะให้อำนาจเต็มที่ในการเลือกสมาชิกในทีมของเจ้า เลือกอีกหกคนเพื่อแข่งขันกับเจ้า ปีการศึกษาที่สองผ่านไปครึ่งทางแล้ว และการสอบกลางภาคก็สิ้นสุดลง ชั้นปีที่หนึ่งได้เปลี่ยนชั้นปีที่สอง ให้กลายเป็นนักเรียนชั้นปีที่โดดเด่นที่สุด ในชั้นปีนี้ สิ่งนี้สำเร็จได้ แม้จะไม่มีฮั่วอี้เฮา หวังตง และเซียวเซียว ชั้นปีที่สองนั้นไม่มั่นใจ นั่นเป็นเหตุผลที่อาจารย์ของชั้นเรียนที่สอง มู่จิน ได้เสนอให้โจอี้ ให้ทั้งสองชั้นเรียนมีได้มีการแข่งขันกันเพื่อกระชับมิตร ทั้งสองชั้นเรียนจะเลือกสมาชิก ทีมละเจ็ดคน ทีมที่แพ้ต้องกวาดล้างชั้นเรียนที่จัดขึ้นทั้งหมด ในปีการศึกษาที่เหลือ การลงโทษสำหรับการพ่ายแพ้นั้น ไม่มีอะไรเลย การกวาดล้างและรักษาสุขอนามัย ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับวิญญาจารย์เหล่านี้ พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อความรุ่งโรจน์ในการแข่งขันครั้งนี้ ทีมที่แพ้จะสูญเสียความรุ่งโรจน์ของระดับ ชั้นสามหรือสี่จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันนี้ หากพวกเขาไม่ใช่วิญญาจารย์ประเภทเสริม พวกเขาก็มีวิญญาณยุทธหลากหลาย พวกเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะท้าทาย วิญญาจารย์ประเภทโจมตี ประเภทควบคุม ประเภทป้องกัน และประเภทโจมตีว่องไว ในชั้นเรียนที่หนึ่งและสอง โจอีและมูจิน เป็นคู่แข่งกันในอดีต โจอีเป็นคนอารมณ์ร้อน หลังจากถูกยั่วยุโดยมูจิน นางก็ยอมรับการท้าทายอย่างหุนหันพลันแล่น แต่นางก็รู้สึกเสียใจทันที ที่ตกลงรับคำท้าทายนี้ โดยธรรมชาติแล้ว นางจะไม่กลัวถ้าห้วยเฮา หวังตง และเซียวเซียวอยู่ในโรงเรียน เนื่องจากชั้นเรียนที่สองมีใต้หัวปิน เฉียฮั่นเย่ จูลู่ และคนอื่นๆ จะได้เปรียบอย่างแน่นอนหากสมาชิกเจ็ดคน ถูกเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขัน แต่นางสูญเสียนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดสามคนของนาง ทำลายความได้เปรียบของนางในการแข่งขันครั้งนี้ ใต้หัวปินก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ไม่มีใครจากชั้นเรียนที่หนึ่งสามารถเอาชนะเขาได้ในสถานการณ์แบบตัวต่อตัว นอกจากนี้เขาและจูลู ยังมีพยัคฆ์โลกัน ในการต่อสู้แบบทีมเจ็ดต่อเจ็ด มันต้องใช้ปาฏิหาริย์มากสำหรับการชนะ ของชั้นเรียนที่หนึ่ง แต่โจอีก็ไม่สามารถถอนคำพูดของนางได้ ด้วยอารมณ์ของโจอี้นางไม่สามารถถอยกลับได้ แม้ว่านางจะเสียใจกับการตัดสินใจของนาง นั่นเป็นเหตุผลที่นางทำได้เพียงพยายามคลายความกดดัน นางคิดว่าการแพ้การแข่งขัน ไม่ใช่จุดจบของโลก และมันก็เพียงพอแล้วถ้านักเรียนของนาง สามารถปลดปล่อยความสามารถที่ถูกต้องได้ นางจะจับตาดูการแข่งขัน และป้องกันไม่ให้นักเรียนของนางได้รับบาดเจ็บ โจอีได้ยินมาจากฟานวี ว่าหวยเฮาและอีกสองคนกลับมาแล้ว แต่พวกเขาถูกพาตัวไปยังเกาะเทพสมุทร ซึ่งฟานวีเองก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึง ไม่กลับมาที่ห้องเรียน เขาบอกกับโจอี้ว่า มันเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาทั้งสามคน โจอี้ได้ถามเกี่ยวกับพวกเขาหลายครั้ง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แม้ว่าสถานะของฟานวีจะไม่ได้ต่ำต้อยในแผนกวิศวกรรมวิญญาณ แต่เขาก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะสอบถามข่าว จากศาลาเทพสมุทรได้ การแข่งขันกำลังจะมาถึงในไม่ช้า นางจึงไม่ลังเลอีกต่อไป นั่นเป็นเหตุผลที่นางต้องเริ่มเลือกสมาชิก ของตัวเอง
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ